อันนี้เราจะปักเสาเสริมนะครับ เสาเสริมนี่เราใช้ระยะห่างกัน 4 เมตร ต่อเสาหนึ่งต้นนะครับ นี่ครับช่างกำลังวัดใส่เสาเสริมครับ เราดึงทีเดียวยาว100 เมตรเลยนะครับ สุดนู้นเลยนะครับ สวัสดีครับตอนนี้ก็เราก็
บาทต่อวันเลยเนี่ย
จะทำการตอกเสาเสริมนะครับ อันนี้คือเสาหลักครับ
โอเค
เสาหลักนี่50 เมตรต่อเสาหนึ่งต้นครับ
2.80 เมตร ใช่
นี่นะครับเราจะตอกอันนี้คือเสาเสริมครับ
2 เมตรเมตร80
นะครับอันนี้เป็นเครื่องตอก
จูนเฉลี่ยก่อน
นะครับ
10 ต้น
ส่วนเสาหลัก50 เมตรต่อเสาหนึ่งต้นครับ
จะเข้า แปดต้น
มันจะมืดไปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะนี่อากาศมันมืดนะครับแถวตรงนี้นะครับ
ทำไมเนี่ยที่ช่องมันมา
นี่นะครับเดี๋ยวนี้ช่างกำลังวางเสาเสริมอยู่ครับ เสาเสริมก็4 เมตร อันนี้50 เมตรเสาหลักหนึ่งต้นครับ เห็นไหมครับอย่างนี้แหละครับ เราก็ใช้รถไถดึงครับ
เอามาได้เอานี่ชิมเอานี่ชิม นี่ที่เอานี่ชิม ได้ใช้มาทำ
กำลังดึงรั้วนะครับใช้รถไถดึงเลยนะครับ นี่เราใช้รถไถดึงเลยนะครับ
ตึงไหมไงตีน่ะ เอาลวดมาผูกตรงนี้ ยังไม่ได้ตัดเลยพี่
นี่นะครับช่างดึงรั้วครับ
来丢来丢来！
อันนี้ความยาว 100 เมตรครับ
哎，จูนะชีอ่ะจูนะชีอ่ะทุกจูนะ
สวัสดีครับ ตอนนี้เรากำลังดึงรั้ว อยู่จังหวัดราชบุรีนะครับเราใช้รถไถดึงเลยนะครับ เราก็ทำไม้ประกบอย่างนี้นะครับ เราดึงทีเดียวเลยครับอันนี้ยาว100 เมตรครับ เราดึงทีเดียว100 เมตรเลยนะครับ จะยาวไปถึงนู้นเลยครับ50 เมตรเราใส่เสาหลัก1ต้นครับ แล้วก็มีเสาเสริม4 เมตรหรือ3 เมตรเฉลี่ยที่ดินครับ อันนี้คือเสาหลักครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราดูช่างตรงนู้น กำลังตอกเสาเสริมอยู่นะครับ เดี๋ยวดูคลิปที่2นะครับ แล้วครับทีนี้เราเริ่มทำ กั้นรั้วแล้วครับหมานี่มองเลยครับ
เดี๋ยวค่อยให้เขามัด
หมางงเลยนะครับ
มัดที่หลัง
ไม่มีที่จะเข้ามาได้แล้วครับ เลยยืนดูเลยครับ อ้าว ไม่รู้จะทำยังไงแล้วครับ เพราะว่าเรากั้นอาณาเขตแล้วครับ เข้ามาไม่ได้แล้วทีนี้ นี่นะครับ อ้าว จะทำยังไงดี นี่นะครับเราตอกเสาเสริมแล้วครับ นี่ครับ เราประหยัดแรงงานเราไม่ต้องไปขุดหลุมหยอดปูนครับ นี่ครับผมมีเสาเสริมเป็นเหล็ก
ทุกไม้
กันสนิมครับ
มาแล้ว
นี่นะครับ เสาเสริมนี่เราใช้4 เมตรต่อเสา1ต้นนะครับ
ได้แค่ เยอะๆเยอะๆ ไอ้มันไปจุดทองจุดทองที่นี่ไอ้มันไปชี้นั่นเลย ได้
นี่นะครับ
มาจี้เนี่ยดิมาที่ไหน
ครีมไม่ว่าครีมพอจะท้อง